แพ้บราซิลไปเยอะไหมครับ
เอาจริงๆอ่ะก็ต้องยอมรับนะครับผมเป็นคนทำงานหน้างานอยู่แล้วถ้าถามว่าแพ้ ถามว่าเยอะไหมมันก็ประมาณหนึ่งแต่ไม่ถึงกับขนาดรู้ลดต้นคออะไรกันเยอะแยะแล้วก็ไม่ถึงขนาดแบบชนะกันแบบอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือ ทั้งสองคนมีความเก่งที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราจะจำเป็นต้องเลือก เราก็คิดว่าบราซิลเขาก็เหมาะ นะครับเหมาะ บราซิลเป็น ผู้หญิงที่โฟกัสในสิ่งที่ประกวดตั้งแต่วันแรกที่มา แล้วก็ทำการบ้านมาเยอะ นะครับแล้วก็ เตรียมตัว PR ตัวเองมาอย่างเช่นอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่า เราจะไปเห็นกับทรัพย์สมบัติหรือการ present ว่ารวยหรือจนนะ มันจะมีคนกี่คนอ่ะ ที่จะนั่งเฮลิคอปเตอร์มาลงสนามบินเพื่อมาขึ้นเครื่อง มันก็ต้องมีอะไรที่ create จะมีสักกี่คนที่แบบ จะใช้เครื่องบินส่วนตัวในบางโอกาสหมายถึงว่าการทำโปรไฟล์ ผมว่าการที่เขา produce ตัวเองอ่ะมันก็เป็นครีเอทีฟอันนี้เราก็จะแอบให้คะแนน นะครับแล้วก็สิ่งที่เขามีอยู่ในตัวเขาก็คือ เขาเป็นคนที่พร้อมใช้จริงๆเพราะเขาอยู่ลอนดอนมา7 ปี
อืม
เรียนปริญญาโทจนจบที่นั่น
อืม
แล้วตอนนี้ก็กลับมาช่วยธุรกิจที่ครอบครัวก็คือทำพวกไร่ทรงไร่ส้มกันไปนะฮะซึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่ผมว่าเป็น full package ที่สุดคนหนึ่งที่อัตราเสี่ยงต่ำที่สุด เราไม่ได้บอกว่าจะดีที่สุดนะเพราะไม่เคยประเมินใครว่าดีที่สุดเอาเป็นว่าอัตราเสี่ยงต่ำที่สุด
อืม อืม
ก็สมควรได้มง ก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าคนไทยจะกลัวอะไรอ่ะถ้าดีจริงยังไงก็มงถ้าไม่ดียังไงก็ตุบ
นี่
แล้วตอนเนี้ย
เรื่องจริงอะที่เคยบอกแล้วว่าหน้างานนะครับ
ขอความเห็นใจหน่อย ถูกประเทศหนึ่งตีหลังจนแบบเจ็บไปหมดทั้งทางแล้วเนี่ย
เอาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวติ๊บช่วยเนรมิตบอก Cambodia กับบราซิลช่วย up ขึ้นมาครับ
ไม่ไอ้เรื่องอัพลงอะช่างมันเถอะแต่ขอโทษนะขอระบายความในใจนี่ก็ระบายมาในรถตลอดทางเขาบอกว่า
ได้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 ครับได้ครับผมมา
เฮ้ย เราเต็มที่แล้วนะ
อืม
เราก็ยูไม่คิดหรือว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ยูมีอยู่มันเป็นของที่มีค่ามันจะไม่มีวันหมดค่า
อืม อืม
ถ้ายูคิดออกว่าควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไร
อืม
การมีเพื่อนที่ดี การมีคนที่ให้ ดีกว่าการตัดโอกาสในการที่จะทำให้ตัวเองมี แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยเราก็มีควีนเป็นผู้ชนะเพิ่งเดินลงจากเวทีอำลาตำแหน่งคุณไม่อยากให้ควีน ex queen ของคุณเป็นที่รักของใครต่อไปเหรอ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับอืม
เพราะว่า เราพูดตรงๆอย่างเทียนอย่างเงี้ยเขาเป็นที่รักของหลายคนเราพาไปโรดโชว์ทุกประเทศมาที่นี่เราพยายามปั้นให้ทุกคนรัก
อืม 13ประเทศ
แต่เวลาที่คุณทำแบบนั้นกับแกรนเนี่ย คนประเทศอื่นเขาแบบ เขาจะรู้สึกว่าไม่น่ารัก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ชื่อเสียงประเทศ
ใช่ครับ
แล้วก็ควีนผู้ชนะเพิ่งลงจากเวที
อือฮึ อืม
มันก็คือสิ่งที่เขาจะต้องไปเผชิญกับ
อืม
สิ่งที่คนอื่นเขาบอกว่ารักแล้ววันนี้เขาอาจจะเปลี่ยนใจ
อืม
มันไม่แฟร์แล้วก็ บอกได้ตรงๆว่าทำไมถึงตกรอบ เป็นคนเดียวในกองที่ลำตัวยาวกว่าช่วงล่าง
อืม
ผมเห็นชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ ตรงสะโพกก็ใหญ่
อืม
ผมสามารถ statement ได้เมื่อจบการประกวดเพราะฉะนั้น 20 ในตำแหน่ง Power Country of the Year ดีแล้ว แล้วก็ดีมาก แล้วก็ได้เป็น Golden Grand Award สำหรับ PD ก็แล้ว ไม่รู้จะดีไปกว่านี้ได้ยังไง
ได้เยอะแล้ว
จะเอาบราซิลออกเหรอเอาเวียดนามเข้าเหรอพูดตรงๆจะเอาเจ้าภาพออกเหรอ
<laughs>
เพราะเจ้าภาพเขาก็สู้หัวชนฝา จะเอาอิงฟ้าออกเหรอ มันก็ไม่ใช่อีกอะถูกไหมผมก็ต้องถูก
ใช่ครับใช่ครับใช่
ผมก็ไม่ต้องเอาแฟนอิงฟ้าแฟนคลับหรอกผมก็ต้องถูกคนไทยด่าเพราะว่า เฮ้ย
คนไทย
อย่างนี้ก็อย่างนั้นแล้วจะเอายังไง ก็เลยแบบรู้สึกผิดหวังนิดนึงอันนี้ขอระบายนิดนึง ผิดหวังแต่ไม่ถึงกับเสียใจ
ตอน